สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เลี้ยงหลานนะคะ น้องยี่หวาค่ะ <laughs> อยู่กับน้องยี่หวานะคะ <laughs> เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ยี่หวาจ๋า ยี่หวาจ๋ายี่หวาจ๋า ยี่หวาจ๋า เจ๊เอ๋ เลี้ยงหลานอยู่นะคะ อยู่กับน้องยี่หวาค่ะ โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว น้ำลายไหลย้อยแล้ว เล่นน้ำลายแล้วฝนจะตกใช่ไหม น้องยี่หวาเล่นน้ำลายแล้วฝนจะตกแล้วใช่ไหมน้องยี่หวาเล่นน้ำลายแล้วฝนจะตกแล้วพี่น้อง มองกล้องเป็นด้วยนะเนี่ย มองกล้องเป็นด้วยนะเนี่ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ มองกล้องเป็นด้วยนะเนี่ยยี่หวาเนี่ยฮะ ยี่หวาเนี่ยฮะมองกล้องเป็นด้วยนะเนี่ย ไอ้ยี่หวามองกล้องเป็นด้วย จ๊ะเอ๋โอ้ยเล่นน้ำลายฟองใหญ่เลยพี่น้อง ฟองฟอดเลยฟองฟอดเลยเล่นน้ำลาย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ก็ขอทุกคนมีความสุขค่ะสดชื่นสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เลี้ยงหลานค่ะพี่น้อง หน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลย <laughs> ได้อัดคลิปก่อนแล้วพี่น้อง เช้าเช้าบรรยากาศยามเช้า หาวง่วงนอนละตื่นแต่เช้าตื่นแต่ตีสี่ หาวละหาวละง่วงละ ง่วงแล้วโอ้ยยี่หวาง่วงแล้วเนาะยี่หวาง่วงนอนแล้ว ยี่หวาง่วงนอนแล้วค่ะ ยี่หวาง่วงแล้วค่ะโอ้ยลมเย็นสบายเลยมันฝนจะตกฟ้าครึ้ม ยี่หวาง่วงนอนแล้วค่ะยี่หวาง่วงนอนแล้วขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ดิ้นแล้วพี่น้อง ดิ้นแล้วยี่หวาดิ้นแล้วยี่หวาดิ้นแล้วยี่หวาดิ้นแล้ว โอ้ยไหลย้อยแล้วน้ำลาย ขอบคุณนะคะ